นะฮะก็เป็นคำชมที่มาจากคนคุ้นหน้านะครับดีใจครับผม วันนี้นะครับได้มาที่ศูนย์การค้า Central พลาซ่าพระรามสามครับก็มาเพื่อมาร่วมงานนะฮะในการที่จะเปิด DJ Search นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกอีกบันไดหนึ่งนะฮะที่จะทำให้คนรุ่นใหม่นะครับมีการแสดงออกนะฮะอย่างถูกต้องนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะสำหรับอาชีพการเป็น ดี เจ หรือ วี เจ นะฮะก็ลองมาสมัครกันได้นะครับผมเอง ก็อยากจะสมัครเหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้อ่านข้อบังคับแล้วเขาบอกว่า สิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับตอนนี้ อายุเพิ่งสิบสี่เองก็เลยยัง ก็เลยแบบนะเดี๋ยวรออีกปีนึงครับปีหน้าเดี๋ยวมา ปีหน้าก็สามสิบแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่ช่วยแก้ให้ขอบคุณมาก ขอบใจนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะเพลงต่อไปมีชื่อ ไม่ยาวมากนะครับเพลงบอกรักครับ